ขนลุกทุกครั้งที่สวดมนต์
สวัสดีค่ะ ชื่อปาค่ะ
สวัสดีค่ะเจี๊ยบค่ะ
ฟังเม็ดเป็นประจำค่ะทุกเช้าช่วงพี่ปูเป้กับพี่เกด กินอิ่มกับอิ่มบุญมาก
แต่ว่าเนี่ยตอนนี้ยังขนลุกอยู่เลยอ่ะ
อิ่มเอมใจค่ะ
จริงเอออิ่ม
อืมดีมากเลยนะ
อาการอิ่มเอมจะอิ่มสุขอ่ะ อิ่มซับ
ถ้าไม่มาแบบนี้นะพี่ไม่มีโอกาสที่จะแบบมาแล้วได้แบบครบแบบนี้นะ แต่ว่าวันนี้มาแบบว่าครบอ่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย